ไป เดี๋ยวเราจะไปรับแขกรับเชิญของเรามาทานข้าวครับ
ใส่รถเฮา
นี่เลยโอ้ยนี่เลย
ฮะ เอานี่วะ
เออ
โอ้
ขึ้นมากครับเนี่ย
เอาไปชนะไปครับพี่น้องครับไปครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
ติดง่าย
เอ้ยเพียวพราวนะครับ กับทีมงานเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยไปเลย ซอเฟอร์ซอเฟอร์สามหล่อเฮ้ยหัวก็กินขาดนะแม่
เฮ้ยวะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยอ๋อฮอดแล้ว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  มิตรนาวีรีสอร์ทโอ้ แบบจวดพี่น้อง ครับพูดเป็นผักอยู่ข้างในพุ่นละครับอ้าวพูดเลย โอ้ย
มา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 
มาครับไปกินเขาว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
ไปไป
มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นบริการครับสวัสดีครับผมเราบริการลูกค้าถึงที่รถกอล์ฟของเราฮะวันนี้เรามีรถกอล์ฟฮะ
<laughs> เออ เอา
มีรถกอล์ฟ
มีรถกอล์ฟค่ะ พี่ยังกินอยู่บ้านน่ะ
โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวมีตำบักฮวง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
เออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่ง
นี่พี่
เออ
เราก็สิเลิศแท้เดี๋ยวนะพี่น้องเอ๋ลูซ่าเดาฟ้าปีนพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่น้องมาเด้อขอเก็บกระเป๋ากัน
มาหอดแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันมีรถกอล์ฟมาหาข่อยว่าสั่น
อันนี้รถกอล์ฟ
นี่แล้วครับรถกอบ
โอ้รถกอล์ฟจากโรงแรมได้ดิใช่ได้เนาะ
อืม นี่เรามีบริการจากรีสอร์ทของเราครับ
โอ้ย นายจังเนาะ
เด้าฟ้าปิ้นการทั่ว
เป็นไงครับรับสบายไหมครับ
หลับสบายมาก
แจ็คแมนพักกันนอนในบ่
โอ้
รับสบายมากดอกนึงสบายมาก
เขางับ
นายสิแหลกปะเนี่ย
เอา เอา
พวกแหลกเราเสื้อเอรถ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ก็เลยดอกเตอร์เอรถ
ไป
ไอเอยังบ่เลย
ไปยังมาเนี่ย
เออ
ชัดค่ะวนาชัดอยู่
โอ้ยยูทูบเบอร์ใหญ่
ไม่มาไปแล้ว
ก่อนมาน้ำก่อนมาไปสิลงอีก
เออถือไม่อยู่
เดี๋ยวมันใหญ่อ๋อรถกอล์ฟ
แอร์เย็นๆนะครับ
แอร์เคลื่อนที่
แอร์แอร์กีว่ะ
ผมนั่งเรียนแสนสุข
โอ้ยเนาะ
ใกล้มากนะเนี่ย
โอ้ยมึงคนละครับครับ
โอ้ยขาดสำคัญเลย
เออ
ไม่ต้องตัวเดียวพร้อมพร้อมหัว
กรอบรถกรอบ
อ่า
บริการ
อ่า
โอ้บางไก่
อ่า ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โอ้โห
โชคจำ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วครับคุณ
ถึงแล้วครับผม โอ้ย รถกอล์ฟเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งร้านก่อนผ่อนครับผ่อนครับ วันนี้ร้านเรามีบุฟเฟ่ต์ครับลูกค้าครับ
โอ้เลิ
แกงหน่อไม้
ศพี่กวางทำไมใช้มดอันใช้มดแดงก่อนไอเอจะให้ยืมรถอีกคันหนึ่งมาเนี่ยพี่น้อง
เฮ้ย เดี๋ยวจะไปยึดกัน
อีคันใด
ก็เดี๋ยวเอาไปตอมมันน้ำ
โอ๊ยเออคือสิบ่ได้ขี่หรอกกันนะเอาไปหยังดอกแง่กันไปก็ได้
มึงกับไก่ขันไก่แน่เนาะนี่
ไปใกล้กันเนี่ย
มันก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
สวัสดีครับเป็นลูก
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อ้วนเอาแมวมาก่อนนะ
เอาอยู่
โอ้รถนอนตัวนี้ อืม
รถนอนจ้า
ครับ
ไม่เอารถมาเบื่อค่ะบอดได้จี
รับฝันดีป่ะครับเมื่อคืนนี่
ก็พี่เอ็มไม่ไปนอนด้วยก็จะไม่ค่อยหลับเท่าไหร่อะค่ะ
ฮะ เอาก็เห็นมีเพื่อนอยู่
ก็อยากให้พี่เอ็มไปนอนด้วยหนูก็นอนไม่ค่อยหลับ
เออ เส้นนางครับ เส้นนาง
เมื่อกี้เนาะไปเจ็ดทั้งหนึ่งนะ
เอาเบิ่งที่ไหนต้อม มือแรงเอาอยู่บ่เออต้องจัดจักสากได้มือแรงนี่
ช่องไหนแม่นี่บอก
จ้าน่ะช่องนั่นนะลูก
มาดูนะครับ มาดูพี่นุชนะครับ
ก็อยู่สวัสดีค่ะ
ครับผมลีลาท่าทางนะครับบ่ธรรมดายอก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 พี่น้องโอ้ย
ย่อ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  หักนะคะ
ครับอู้ยสะใจ ตักเอาเลิกๆเอ้ยอันกระดูกหมูอยู่ในหันไหม
ไม่หรอ
อุ้ยเอาเลิกๆอยู่มันมันอยู่ก้นพุ่นน่ะ
พี่เดียวแม่
เนียนนั่นดิเห็นบ่
โอ้ยเลย
เออ
เอาเอาไหมพี่น้องเบิ่งนะพุ่นน่ะอุ้ยนั่นแล้ว
อีหลีตัวหลัง
อืม
พักเข้าได้แล้วพี่น้องพัก
ครับ
พักเข้าได้แล้ว
ใส่บานี่
พัก
อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
อันนี้ให้แม่ยุ้ยอันนี้ให้แม่ยุ้ยนะคะ
นี่เขาไม่ยุยอืมวุ้นเส้นยั่วๆขนาด ครับ โอ้
นี่คือกินแต่หมอแซ่บหรอ ยำถึงหมดแรงเสีย
ไปปรุงมากุ้งเตียวกัน
อยู่หันละกูไงยังไป
บอปรุงเองไม่จือปากของ
แม่
อยู่ในอยู่ใน
ครับปรุงเอง
ไป ทดสอบปากท้อง
เอาชีพให้ไม่อยู่ได้ไหมโอ้ยสวยเพิ่นละ
มือกุ้งบวน
นี่ของเจ้าเดี๋ยวกำลังเฮ็ดให้อยู่
อันนี้นี่ป้าดแม่นี่มาเอาคักเอาแน่แท้
เร็วไป
เอาแม่เอาหลายบ่เอาบ่เอาบ่
เอออยากกินกระดูกอีกนะนะ
กระดูกมีหลายครับ
กระดูกบ่อยู่
หมูมีเยอะแยะ
ไม่ไม่นะ
นี่ไม่เมาวะ
อะไรแม่
มันอยู่เลิกนะ
ถ้าผมไปเลยไอ้พี่ขอไม่เมาครับพี่ขอไม่เมาครับ
บ่เราบ่ค่ะ
ต้อม
ควง
มีแต่ขวบ
แม่ครับเราเข้าไปพี่เจ้าเนาะ
หอยหมดแดงไฟหลายหลายหมดแดงไฟ
ผมไม่เมาวันนี้แม่สาวผม
เจ้าเอาบ่
สองสอง
บ่
พี่สดหน่อย
นี่หยัง
เอาบ่ก๋วยเตี๋ยว
พี่สดน้อย
พี่หวานเรากินหยังครับนี่
เล็ก
เรากินอันนั้นอัน
ครับ
อัน
แกงเข้ามา
แกงหน่อไม้ครับ
แซ่บแซ่บ
อืมครับพี่น้องครับ
อร่อย
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงอย่างดีเด้ครับ
อันนี้เยอะตัก
เอาเลยแม่อยู่ข้างใจครับนั่นหุ้ย
เขาอยู่ไหนว่าเกิดสูงสูงไหน
ตาฮะ
อันนี้ก็เห็นกันมา
โอ้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะแต่แต่จีเป็นเหมือนหน่อยเนาะ
แม่น
สวยงามพี่น้อง
ผมก็ลืมสังเกต
เป็นครั้งแรกที่มา
ตะกี้เป็นเป็น
เจ้ากี่ทันอยู่
โรงเรียนป่า
แม่สุยังแม่
อืมเป็นตาเสียบเขาโลกมือ
แต่แซ่บอีหลี
มือเช้าผมก็ใส่ไปถ้วยบักไงหนึ่งนี่นะเจ้าไปว่าเป็น
มันมันไหล
เรียกว่าอะไรไปไหน
บอยหนูไหวกูบ่ไหวหนูบ่ไหวต้อมต้อมเออตู้เออ
เอาเลย มันเป็นยูทูบเบอร์
นะเที่ยงหนากระดานมาว่าอันนั้นเถอะ
เอาเอาเอาเขาคิว
เขาคิวอ่ะ
มันเป็นโรงเรียนเนาะ
เนี่ยเมืองคือโรงท่านครับ
เสียงอะไร
เขาแล้วหน้าคน
โอ้ยมันคือลงท่านยังละหนู
โรงท่านต้องเขาแล้วโรงเรียนเป็นยังไงเนี่ยบางแน่โรงท่านเนี่ยแนวเนี่ยเขาแล้ว
ครับ
ซื้อบัตรจองตั๋วที่ปากผมยังไงจ้า
จะไม่ถึงนี่เป็นแบบไหน
ครับ
เอาไอ้นมมีใส่
หนูกะเพรา กะเพราอะไร
บูเมนขึ้นยังไงนมมากกับแบบนี้เหนือมากกับแบบ
สาวอยู่ข้างล่างไง
ที่เหนือก็ไปปออ๋อค่ะช้อนให้หน่อย
เอารถจอดอยู่ห่างรถพี่นุ่ม ปั่นเขาก็กินเที่ยงก็เกี่ยวจ้าปั่นเขาเราอยู่
รถพี่นุ่มมาขนาด
รถใครครับรถใครที่มึงเรา ใส่
รถกระบะก่อนอะไร
บอบอครับรถเกียร์เช้าจะเลี้ยง
เป็นยังไงครับพี่เมลี่
อร่อยมาก
ไอ้นุ่มแล้วมาแต่เมือง
บอสได้
อร่อยมาก
ขึ้นแล้วเราไปนอนอยู่บ้าน
จิ้มอยู่แต่ว่าดู
แซ่บปะ
อาจารย์ลุง
แล้วมันน่าอร่อยมากเลยค่ะ
อืมมึงที่ไหนพี่น้อง
อันแม่เพิ่นเทศให้สองเส้นเลยร่วมกันนะ
อืม
เที่ยว่าจะกินแค่เส้นอันเส้นเลขบันแม่เพิ่นรวมเส้นนี้มาให้พร้อม
เออ กินอีกก็ได้ดอก
จ้า
ครับ
ต้องกินสองเส้น
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แต่แซ่บของเพิ่น
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาหอดเลยไง
สวัสดีครับ สวัสดี
อะไรสวดครับ
เราอยู่เนี่ยเราหมดไปใส่เนี่ยมืออะไรนอนอยู่
อร่อย
บ่เลยเนาะ
ต้องไปนั่งอยู่ตรงข้างๆ
ว่า
เพิ่นก็เมา
ด้วยนี่
ต้อมต้อมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้อง
ป้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ป้าแม่หัวไหมป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาจะเฝ้า เอียงสวน
มันคือจากแถวสวัสดีสาวเสือเหลืองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าให้แขก
กำลัง
กินแล้วครับ
ไม่ได้ให้แขก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ผู้ใดบ่มักเส้นก็ลวกตั้งแต่อันผักบุ้งกับอัน
ของเราแล้วนั่นน่ะ
แม่นครับ ก็เราก็ใส่ใส่หมูยั่วๆ
กินมันอยู่บ่เนี่ย
นอนหลับอยู่บ่มือ
มาเบิ่งเบิ่งเพิ่นถามข่าวกันพี่น้อง
บ่ได้หลายเด้เส้นนั้นวุ้นเส้นเด้นี่
ว่าฟังแล้วบ่กินข้าวบ่กินข้าวแล้วเบิ่งบ่
ลองเพลงตีกันตวนตวนตวนไปนั่งอีก
เบิ่งเขาอีหลีแหละครับ
ตัวสิไปนอนได้อยู่
ไม่ได้อยู่ในร่อนบัวเราเพลงกัน
อ๋อ
จะจะบูจะจะเหมือนจะเป็นให้จะบ่ห้อง
เออ ไม่ได้บัวนี่เหลือ
แต่ที่
ของพระยุไก่มูเลย
ไม่กับบ่มีได้เมื่อคืนนี่จะเป็นลบมา
ดูครับ ดูน้องน้ำตาลนะครับ
บอส
หมูลูกหมู
ของพระยุไก่มูเพิ่นก็เลย
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
นะเอาเดียวกัน
ใส่เยอะๆเลย
ไปไปซื้อของกับลุงสวย
เดี๋ยวหนูอ้วน
ลูกชิ้นน่ะ ลูกชิ้นก็มีเด้
ตาไป
ครับ
ไปไปซื้อกล้วยปลอม
จะเป็นกล้วยบ่
โบก็กินโบจะเราตีละปูแพ้วผ้ากับแพ้วผ้าปัจจุบันปัจจุบันผู้ใดแก่หมู่ก็ได้เต็ม
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
เอาผู้บักงามจะมาเป็นกล้วย
เอากับกล้วยงามเนาะกล้วยดอนพุ่น
เอาบ่ แจ้งตำรวจจับเด้อ
กล้วยดอนพุ่นเลยยาย
เพื่อหลังเพื่อรอน
หลังก็รอนอำเภอเดชผู้หลง
นี่ครับพี่น้อง
ความเตรียมแม่งด่าแล้วจ้ะ
มักหมูหลายก็จัดได้หลายครับ มักผักได้หลายก็จัดได้หลายครับ ตามใจชอบเลยนะครับ
เอาที่แบบว่าว่าสิบ่ใส่เผ็ดยาน
ไอ้จะไปไหนกินข้าว
กินอยู่เบิดมือ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่ค่ะ
มากินข้าว
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วครับ ผมพี่น้องพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ผมครับนี่น้องวินเนอร์ก็มาถึงแล้วนะครับวินเนอร์ครับไอเลยครับ ผม กินข้าวแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัยครับพี่น้องครับมาแรงเจอกันครับ ผมกับบ้านเด้าฟ้าปี้น แล้วก็แสงทองฟินแลนด์นะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ พี่น้องคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องนะครับ ผม
แม่นฉันสอบมากันแล้ว
อันสั้นเสือคู่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายคร
ควงแขนไปกิน
หมา
ับ
ปลา
อย่าลืม
ยถึงพาดีบอกครู
ทู
ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำใน
ไปใส่กระใส่เสือ
เอฟซี
เด้อครับ พี่น้องครับ
เสียให้
บ๊ายบายครับ